พรานเฒ่าสิงห์ ประพันธ์โดย รอรัติการ เสียงตีเกราะเคาะไม้ดังขึ้นในเวลากลางดึกทำเอาชาวบ้านนอนสั่นขวัญหายผสานกับเสียงกรีดร้องร่ำไห้ของคนที่ยังไม่รู้ว่าเสียงใคร เสียงโห่ขึ้นของสัตว์ร้ายอันมีนามว่าเจ้าป่า เสียงปืนดังขึ้นติดๆกันหลายนัด ก่อนที่เสียงวิ่งของคนจำนวนหนึ่งตรงมายังบ้านของเจ้าแสนกับพ่อเฒ่าสิงห์ พรานมือฉมังที่ยังไม่ทิ้งลายพราน ถึงแม้ว่าจะอายุเข้าเลข6แล้ว คนเหล่านั้นมายืนเรียกแกอยู่ที่ตีนบันไดบ้าน
พรานพรานพรานเฒ่าสิงห์พรานเฒ่าสิงห์ตื่นตื่นเสือเข้าหมู่บ้านกัดไอ้สมตายแล้ว ยังไม่พอยังกัดนางมะลิแล้วก็คาบไปด้วย
แสงสว่างวาบก่อนที่ร่างผอมเกร็งจะเดินถือตะเกียงและปืนลูกซอง5 นัดออกมาอย่างปราดเปรียว
เอาผู้ใหญ่บุญมาข้าได้ยินเสียงปืนดังลั่นหมู่บ้าน ไม่รู้ว่ายิงโดนมันบ้างไหม ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันซัดกันมั่วไปหมด นี่ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะสว่างแล้ว คงต้องรอให้มันสว่างก่อน จะได้แกะรอยมันได้
ทั้งหมดกลับไปยังบ้านของชบาเมียของสม ที่บัดนี้กอดร่างของไอ้สมร้องไห้ปานใจจะขาด ชาวบ้านต่างก็ช่วยกันปลอบ แต่ความเสียใจมันไม่สามารถจะหายได้เพียงแค่ 2-3 นาที เมื่อเห็นว่าพ่อเฒ่าสิงห์เดินเข้ามากับพวกชาวบ้านและผู้ใหญ่บุญมา ราวกับว่ามันเห็นเทวดาวิ่งเข้าไปยกมือไหว้ร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหล <laughs> พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าพรานช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยไปตามหาลูกให้ข้าที
ข้าไปแน่นางชบาเอ้ยแต่ต้องรอให้ฟ้าสางก่อนไปตอนนี้มันอันตรายแล้วอีกอย่างเอ็งต้องทำใจนะว่าเจ้ามะลิน่ะมันคงจะไม่รอดแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อเฒ่าข้ารู้ว่าลูกข้าตายแล้วตายตั้งแต่มันขบหัวที่บ้านแล้วละจ้ะขอแค่ได้ร่างลูกข้ากลับมาทำพิธีพร้อมกับพี่สมเท่านั้นก็พอ
เออเดี๋ยวฟ้าสางข้ากับไอ้แสนจะออกไปตามแกะรอยมัน
ฮะว่ายังไงนะพ่อใจข้าไปด้วยอย่างนั้นนะเหรอ
เออก็ใช่นะสิไม่ให้เอ็งไปด้วยแล้วจะให้ใครไปละวะพวกชาวบ้านก็ให้อยู่จัดการธุระทางนี้เราไปกันสองคนนะดีแล้วข้าจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังไงเพราะการไปหลายคนมันดูแลลำบากเอ็งก็น่าจะรู้
แต่ข้าอ้วนนะพ่อข้าขึ้นห้างไม่ได้หรอก
บะไอ้นี่ข้าว่าได้ก็ต้องได้สิวะไม่ต้องพูดมาก ให้พวกข้าไปด้วยสิพ่อเฒ่าอย่างน้อยก็จะได้ช่วยกันไม่เป็นไรหรอกผู้ใหญ่บุญมาจัดการธุระทางนี้เถอะไอ้เรื่องเข้าป่าน่ะไว้ใจข้าไม่ได้จะอวดโม้หรอกนะแต่ว่าไปกันคนน้อยๆน่ะมันสะดวกกว่าทั้งการตัดสินใจทั้งการทำที่พักและก็อะไรหลายๆอย่างหวังว่าคงจะเข้าใจนะ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นพวกข้าจะรอฟังข่าวอยู่ที่บ้าน
พอรุ่งสางสองพ่อลูกก็ได้เดินทางแกะรอยไป รอยเลือดกับรอยเท้าที่เหยียบทิ้งไว้บอกให้รู้ว่าเสือตัวนี้มีขนาดใหญ่มากหรืออาจจะใหญ่กว่าทุกตัวที่เจ้าแสนเคยเห็นมา
โอ้โห พ่อรอยมันขนาดนี้แล้วตัวมันจะขนาดไหนนี่เฮ้ย เอ็งที่ว่าอ้วนๆก็คงต้องตัวเล็กกว่ามันละว่า
พ่ออย่าว่าข้าอ้วนนะถ้าว่าข้าอ้วนอีกที
ข้ากลับจริงๆด้วยข้าไม่ชอบให้ใครมาว่าข้าอ้วน เออไอ้คนผอมข้าไม่ว่าเอ็งก็ได้แต่เท่าที่ข้าดูไอ้เสือนี่มันก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะนั่นเอ็งดูนั่นรอยตีนขวาหลังมันสิมันย่ำได้ไม่เต็มกำลังเหมือนกับสามข้างของมันนะเว้ยเอ็งดูสิ
เออจริงด้วยสิพ่อพ่อข้านี่เก่งจริงๆในหมู่บ้านและก็ตำบลเนี้ยไม่มีใครสู้พ่อข้าได้เลย
<laughs> มันของแน่อยู่แล้วข้าน่ะมันฉลาดที่สุดแต่ถ้าเอ็งได้สักครึ่งของข้าข้าก็คงนอนตายตาหลับ
แหมแหมแหมพ่อ
พอได้ทีแล้วก็เอาใหญ่เลยนะ
ไอ้แสนพูดทันใดนั้นมังเงกของพ่อเฒ่าสิงห์ก็หวดเข้าที่กระบาลของมันจนมันร้องลั่นโอ้ยพ่อทำไมจะต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยล่ะเนี่ยพูดดีๆก็ได้หรือว่ายังเมาไม่ซาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดให้มันดีๆหน่อยนะไอ้แสนเอ็งว่าใครเมาวะ คอทองแดงระดับผ่านสิงเนี่ยนะจะเมาไม่มีทางเสียละ
โธ่พ่อมีคนเมาที่ไหนยอมรับว่าตัวเองเมาบ้างฮะไม่มี พ่อข้าได้กลิ่นเหมือนกับ มันหยุดคำพูดไว้เท่านั้น
เฮ้ยเอ็งอย่าส่งเสียงดังไปสิวะถ้าเกิดมาอยู่แถวนี้มันก็ได้ยินหมดสิ
แต่แล้วก็เห็นบางอย่างวูบไหวอยู่ทางหลังจอมปลวกพรานเฒ่าสิงห์ปลดปืนลงมาจากบ่าในท่าเตรียมพร้อมไอ้แสนเองก็เช่นกันในมือของมันคือไอ้เดี่ยวหักลำที่เป็นของเก่าของพ่อของมันให้เป็นสมบัติตกทอดเรื่องการยิงปืนนั้นก็จัดว่าใช้ได้แต่ต้องไม่ใช่ยิงเสือนะ ถ้ายิงเสือมือมันอาจจะสั่นจนยิงไม่โดนเลยก็ได้ ทันใดนั้นก็มีร่างใครบางคนยืนขึ้นที่หลังจอมปลวก ร่างของมันสูงใหญ่ ผิวหนังดำคล้ำไปด้วยอักขระ ที่ศีรษะของมันไม่มีผม แต่กลับดำสนิทไปด้วยอักขระเช่นกัน
หยุดนะ มึงเป็นใคร มาทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ที่นี่ ข้าเป็นใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกมึงสองคนด้วยละวะ อ้าว ไอ้นี่ ถามดีๆ ทำไมพูดจายียวนแบบนี้ละวะ แบบนี้ก็สวยสิ
มันลุกขึ้นย่างสามขุมมาหาคนทั้งสอง ทำให้เห็นขาขวาของมันเจ็บเดินกระเพกกระเพก ไม่รอช้า พรานสิงห์ปล่อยกระสุนออกไปทันที มันร้องพร้อมกับกระโจนตัวขึ้น หวังจะเข้าโจมตีสองพ่อลูก กระสุนจากปืนของไอ้แสนก็ดังขึ้น กระสุนวิ่งปะทะร่างของมัน ด้วยว่ากระสุนเป็นกระสุนธรรมดา ไม่ใช่กระสุนอาคม ทำให้มันเพียงแค่กระเด็นออกไป แล้วก็ลุกขึ้นมาได้ใหม่ ช่วงที่ไอ้แสนกำลังจัดการกับสมิงร้าย พรานเฒ่าบริกรรมคาถา แล้วประทับปืนเข้าที่ซอกไหล่ มันก็วิ่งเตลิดหนีไปในไพรลึก พ่อ มันหนีไปแล้ว
เออ ข้าคิดว่าเจ้ามะลิมันคงจะอยู่หลังจอมปลวกนั่นแหละ
แล้วเราจะเอายังไงดีกันล่ะพ่อ
จะเอายังไงก็คงต้องพาส่งไปให้แม่มันก่อน แล้วเราค่อยไปตามล่าไอ้เสือนั่นอีกครั้ง คิดว่าไอ้เสือตัวนี้มันคงจะไปไหนไม่ได้ไกลหรอก มันเคยกินเนื้อคนแล้ว ยังไงเสีย มันก็ต้องติดใจ แล้วหาทางกลับเข้าไปกินอีกจนได้
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเถอะ เจ้าแสนว่าพร้อมกับเดินอาดอาดเข้าไป ทันทีที่จะโงกหน้าไป แมลงวันก็แตกฮือ สภาพของเด็กน้อยที่ถูกกัดจนเหลือแต่หัวและกระดูกมันเต็มเหนาะ โอ้โหพ่อ เสือมันตายอดตายอยากมาจากไหนนี่ มันต้องกินกันขนาดนี้เลยเหรอ ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ก่อนนั่นนะสิ เรารีบไปกันเถอะ รีบเอาศพเจ้ามะลิออกไปก่อน แล้วเราค่อยกลับมาจัดการกับมันทีหลัง
ว่าแล้วก็นำผ้าห่อที่เตรียมมาด้วย พันร่างเล็กใช้เชือกมัดอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เจ้าแสนจะไปตัดไม้ไผ่อยู่ทางด้านหลังจอมปลวกที่อยู่ใกล้ๆมองเห็นกันอยู่มาหนึ่งลำ แล้วก็ตัดเป็นไม้คานหามร่างน้อยนั้นออกจากป่า กว่าจะถึงบ้านก็ราวๆบ่าย 3 โมง
ชบา ข้าเอานางมะลิมาให้แกแล้วนะ และข้าทั้งสองก็เจอเสือด้วย แต่ว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาธรรมดา มันเป็นสมิงอาคม เป็นชายรูปร่างใหญ่สูง และก็หัวโล้น มันจานอักขระจนเต็มตัวจนถึงหัว
แล้วพ่อเฒ่าได้จัดการอะไรกับมันไหม
ข้ากับไอ้แสนต่อสู้กับมันอยู่มันได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไป ก็เลยตัดสินใจพานางมะลิกลับมาส่งให้ชบามันก่อนตามที่รับปากเอาไว้และข้ากับไอ้แสนจะเข้าไปป่าอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เช้า เพื่อจะไปจัดการกับมันส่วนทางนี้ข้าว่าควรจะทำห้างไว้3 จุดก็หน้าหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านแล้วก็กลางบ้านข้าจะปลุกเสกกระสุนให้ใครที่มีปืนก็มาเอากระสุนของข้าไปด้วย กระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้นอกจากกระสุนอาคมเท่านั้น
ได้ยินคำว่าเสือสมิงทุกคนต่างก็ตกใจส่งเสียงฮือกันเป็นแถวใครที่มีปืนต่างก็เอาปืนกับกระสุนมาให้พ่อเฒ่าสิงห์ปลุกเสกให้เวลานี้เพียงแค่บ่ายสามกว่าๆยังตัดไม้ทันเพราะว่าตามบ้านต่างก็มีต้นไผ่กันคนละ 2-3 ต้นห้างสามหลังถูกทำขึ้นอย่างเร่งรีบกว่าจะเสร็จก็ตะวันโพล้เพล้ลับเหลี่ยมเขาไปเกินครึ่งดวงบรรดาลูกเมียต่างก็เตรียมสำรับกับข้าวให้ผัวกินผู้ใหญ่บุญมาจัดเวรยามจุดละ3 คนแต่ละจุดก็จะมีผู้ช่วย1 คนคอยดูแลอยู่ส่วนจุดที่อยู่ตรงกลางผู้ใหญ่บุญมาเป็นคนดูแลทุกวันจะต้องเฝ้ายามกันจนกว่าพ่อเฒ่าสิงห์จะจัดการไอ้สมิงได้ ล่วงเข้าเวลาดึกสงัดคืนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านก็ยังคงเงียบเป็นปกติแสงจันทร์สอดส่องใบไม้มองให้เห็นทั่วแบบสลัวรางแต่พอเข้ายามสองไปแล้วเสียงต่างๆที่ดังตามปกติเมื่อก่อนหน้านี้พวกจักจั่นลองในที่มันกรีดปีกร้องแต่ตอนนี้มันได้เงียบสงัดลงทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเงาของใครบางคนที่เดินมาทางท้ายบ้านแต่เมื่อดูดีๆแล้วกลับเป็นพ่อเฒ่าสิงห์
เอ้าพ่อเฒ่ามาเดินอะไรดึกดื่นป่านนี้มาตรวจเวรยามหรือข้าคิดว่าพ่อเฒ่าน่ะนอนไปแล้วเสียอีก เออจริงๆมันก็ควรจะนอนอยู่อย่างเองว่านั่นละวะแต่ว่าข้าน่ะออกมาเดินตรวจตาด้วยความเป็นห่วงเพราะเสียงแมลงมันเงียบผิดปกติไป แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะมีอะไรผิดปกติไหม
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกแต่ตอนเนี้ยเสียงสำเนียงป่ามันเงียบลงราวกับว่ามันกลัวตะบะของอะไรบางอย่างที่เราเฝ้าระวังกันอยู่นั่นแหละ
โธ่เอ็งก็ปอดแหกไปได้เสือก็ว่าเสือสิวะ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วพ่อเฒ่าน่ะจะเดินไปตรวจกลางบ้านกับหน้าหมู่บ้านไหม
ข้าคิดว่าไม่ไปแล้วล่ะข้าจะขึ้นห้างกับเอ็งนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นก็รีบขึ้นมาเถอะมันเดินดุ่มเข้ามาแต่พอถึงเขตอาคมมันก็ชะงักผู้ช่วยหมายเฝ้าดูอาการของคนที่มาเยือนและรับรู้ถึงความผิดปกติจึงได้แซงเอ่ยถามออกไป พ่อเฒ่าจะยืนอยู่ทำไมล่ะรีบๆเข้ามาสิเดี๋ยวเสือก็ได้มาขบหัวเอาหรอก
เออข้าคิดว่าข้าไปเข้าไปจะดีกว่า
อ้าวทำไมเหรอพ่อเฒ่ากลัวเขตอาคมอย่างนั้นนะหรือเขตอาคมนี้พ่อเฒ่าก็เป็นคนลงไว้ทุกข้างเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่มันแฝงตัวมา
ข้าเป็นคนทำไมต้องกลัวเขตอาคมด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาสิถ้าไม่เข้ามาพวกข้ายิง ปืนทั้งสี่กระบอกเล็งมาที่ร่างของพรานเฒ่าสิงห์
อ้าวอ้าวแค่นี้ถึงกับจะต้องยิงข้าเลยหรือวะ เก่งจริงก็ยิงมาสิถ้าคิดว่าจะทำอะไรข้าได้ล่ะ
มันหัวเราะลั่นก่อนที่จะก้มลงคลานสี่ขากำลังจะคืนร่างเป็นเสือปืนทั้งสี่กระบอกของลูกบ้าน3คนและของผู้ช่วย1กระบอกส่งกระสุนออกไปแทบจะพร้อมกัน เป็นกระสุนลงอาคมทั้งนั้นมันเจาะเข้าร่างเสือใหญ่ก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นเสือสำเร็จมันถึงกับกระเด็นไปจนฝุ่นตลบพร้อมกับเสียงร้องที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวด แล้วก็วิ่งเตลิดหายไป ทิ้งไว้แต่รอยเลือดกองโตและหยดไปเป็นทางด้านผู้ใหญ่บุญมาได้ยินเสียงปืนเข้าก็ดีใจคิดว่าจัดการเสือตัวนั้นได้แล้ว
นั่นนั่นเสียงปืนแสดงว่ามันเข้ามาทางนู้นแน่สงบใจไว้ก่อนนะพวกเอ็ง เดี๋ยวยังไงต้องรอให้ฟ้าสางก่อนแล้วเราค่อยไปดูกันเสียงปืน4 นัดของทั้ง4คนยิงมาแค่ชุดเดียวแสดงว่าถ้ามันไม่อยู่มันก็คงจะหนีเตลิดไปแล้วล่ะทุกคนน่าจะปลอดภัย
เจ้าเสือสมิงมันวิ่งกระเซาะกระเซิงเข้าป่าพร้อมกับคำรามเป็นพักๆก่อนที่จะคืนร่างเป็นคน
ข้าไม่นึกเลยว่าไอ้คนพวกนั้นมันจะทำร้ายข้าได้ฝากเอาไว้ก่อนเถอะมึงเดี๋ยวกูรักษาแผลหายแล้วกูจะกลับมาล้างแค้นหมู่บ้านพวกมึงให้ดู
ว่าแล้วมันก็หลีกเร้นไปยังที่พักของมันที่ซุกซ่อนตัวอยู่หลังม่านเถาวัลย์เป็นโพรงลึกเข้าไปใต้ดินจะเรียกว่ารูหรือถ้ำเสือก็คงจะไม่ผิดนักภายในนั้นลึกขนาดคนนั่งได้และมีบังไพรปิดไว้ มันนั่งขัดสมาธิบริกรรมคาถาเพื่อรักษาแผลและฟื้นฟูกำลังของมันแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะกระสุนอาคม 4-5 นัดที่ฝังอยู่ในร่างทำให้กำลังมนต์ของมันอ่อนแรงลงมากมันไม่สามารถที่จะขับกระสุนออกมาได้ที่หมู่บ้านทุกคนรอจนกระทั่งตี 5กว่าๆทั้งหมดจึงพากันลงมาจากห้างรวมถึงห้างที่อยู่หน้าหมู่บ้านด้วย พ่อเฒ่าสิงห์กับไอ้แสนก็เช่นกันต่างก็มุ่งหน้ามายังท้ายบ้านที่พวกนั้นยังคงไม่กล้าที่จะลงมา
ผู้ช่วยไม้ลงมากันได้แล้วเมื่อคืนนี้เสือมันเข้ามาใช่ไหมวะ
ถามพร้อมกับส่งไฟฉายดูร่องรอยแล้วเจอรอยเลือดหยดไปเป็นทางแต่ทั้งสี่ก็เล็งปากกระบอกปืนไปทางกลุ่มคนที่มาร้องเรียกอย่างไม่ค่อยวางใจก็เป็นธรรมดานั่นแหละก็เพิ่งจะเจอสมิงตัวเป็นๆไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้
อ้าวเฮ้ยมันสายแล้วพวกมึงจะยิงกูทำไมกันละวะ ถ้าทุกคนเป็นคนจริงก็เข้ามาที่เขตอาคมของพ่อเฒ่าสิงห์ก่อนสิเออมึงก็รอบคอบดี
ทุกคนเดินเข้ามาในเขตอาคมแล้วพวกมันจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกพร้อมกับไต่ลงมายังกลุ่มคนเบื้องล่าง
ไหนมันเกิดอะไรขึ้นผู้ช่วยเล่าให้พวกข้าฟังทีสิ เมื่อคืนน่ะมันปลอมมาเป็นพ่อเฒ่าสิงห์มาร้องเรียกพวกข้าบอกว่าจะขึ้นมาอยู่ด้วยแต่พอมาถึงเขตอาคมมันกลับชะงักแล้วก็ไม่เข้ามาข้าเห็นว่ามันแปลกๆก็เลยรีบเรียกมันขึ้นมามันบอกว่ามันไม่ขึ้นมาแล้วมันจะไปเดินตรวจดูในหมู่บ้านข้าก็เลยบอกว่าที่ไม่กล้าเข้ามาน่ะเพราะกลัวเขตอาคมใช่ไหมล่ะมันก็เลยเผยตัวตนออกมาพวกข้าก็เลยยิงมันไปพร้อมๆกันโชคดีที่เป็นกระสุนอาคมนะก็เลยเรียกเลือดมันออกมาได้แต่มันก็หนีไปได้เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ กระสุน4 นัดเข้าร่างมันทั้งหมดมันคงจะบาดเจ็บไม่ใช่น้อยไปเถอะเจ้าแสน เราตามเข้าไปในป่าตามรอยเลือดมันนี่แหละง่ายที่สุดแล้วจะไม่พวกข้าเนี่ยตามไปด้วยจริงๆเหรอพ่อเฒ่า บ้าจะเรียกอะไรก็เอากันสักอย่างสิข้าฟังแล้วเวียนหัวไม่ต้องรอผู้ใหญ่ต้องดูแลทุกคนต้องรักษาการที่หมู่บ้านนี้เผื่อมันย้อนมาอีก ถ้าอย่างนั้นก็ได้พวกข้าจะรอข่าวดีนะพรานสิงห์พรานแสน
ไอ้แสนดูท่าจะฮึกเหิมไม่เบามันกอดอกอย่างมั่นใจก่อนที่จะกล่าวกับทุกคน
ทุกคนไม่ต้องกลัวข้าพรานแสนกับพรานพ่อเฒ่าจะถลกหนังเสือนั้นมาเป็นผ้าเช็ดเท้าให้ดูจริงไหมพ่อ พ่อ
มันเรียกย้ำแต่เมื่อหันไปทางพรานสิงห์ก็เห็นแค่หลังแกไวๆมันรีบใส่เกียร์ม้าวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตปากก็ร้องเรียกให้พรานสิงห์ให้รอก่อนเลือดมันหยดไปเป็นทางแบบนี้ตามไปไม่ยากนักบางจุดก็เป็นกองใหญ่ๆทั้งสองตามมันไปจนกระทั่งเข้าไปถึงป่าลึกรอยของมันค่อยๆเลือนหายไป
ดูเหมือนว่ารอยของมันจะหายไปแล้วนะไอ้แสน
นั่นสิพ่อเอาเถอะไหนๆก็เที่ยงแล้วเราพักกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวจะว่ายังไงค่อยว่ากันหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็นั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ก็ไม่ลืมที่จะไหว้เจ้าที่
จำเอาไว้นะเจ้าแสนเข้าป่าก็ต้องขออนุญาตเจ้าป่าจะล่าสัตว์ก็ต้องขอท่านจะเอาอะไรก็บอกท่านแล้วจงรักษาสัตว์ จะยิงแต่สัตว์ที่ขอถ้าเอ็งไม่รู้จะขอสัตว์อะไรก็ขอท่านประทานสัตว์ที่หมดอายุไขแล้วเพื่อไปเป็นอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและครอบครัว พ่อก็บอกข้าทุกครั้งที่เข้าป่านั่นแหละทำไมข้าจะจำไม่ได้ล่ะพ่อ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันอาหารให้ท่านก่อนแล้วเราค่อยกินเพื่อจะได้เป็นการไม่ลบหลู่ท่านแล้วท่านจะได้ปกปักรักษาเข้าใจไหม
ข้าเข้าใจจ้ะพ่อ พ่อเข้าป่าทุกครั้งก็บอกข้าทุกครั้งข้าไม่ลืมหรอกนะ
เออก็บอกให้มันจำนั่นแหละดีแล้วจำน่ะมันดีกว่าลืมถ้าเกิดข้าเป็นอะไรไปเอ็งอยู่คนเดียวไม่มีใครคอยเตือนคอยบ่นเดี๋ยวเอ็งก็ลืม
โธ่พ่ออยู่ในป่ากำลังหน้าสิ่วหน้าขวานใครเขาให้พูดเรื่องนี้กันเนี่ย
<laughs> เอ็งก็เป็นห่วงข้าใช่ไหมเนี่ย
ก็ห่วงนะสิก็มีพ่ออยู่กับเขาแค่คนเดียวถึงจะขี้เมาไปหน่อยแต่ข้าก็รักพ่อนะ
เออข้าไม่เป็นอะไรหรอกแหมพูดแค่นี้ทำเป็นกินข้าวกินน้ำไม่ลงเชนนะมึง <laughs> ข้าว่าไอ้เสือนั่นน่ะมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละไอ้แสน
พ่อรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงมันก็ตอบยากว่ะอาจจะเป็นเพราะข้าน่ะเก่งก็ได้นะจริงไหมก็เมื่อวานข้าจำได้ว่าเอ็งน่ะบอกข้าน่ะเก่งหนึ่งในตำบลเลยใช่ไหมวะ ข้าล้อเอ็งเล่นน่ะ เดี๋ยวพอกินข้าวแล้วเราไปหาไม้มาขัดห้างแล้วก็อยู่กันบนนี้ดีกว่าต้นไม้นี้แหละเหมาะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้พ่อเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปหาไม้ไผ่กันสองพ่อลูกไปตัดไม้มาทำห้างที่มีขนาดนั่งสองคนสบายๆเมื่อเสร็จแล้วก็เดินลัดเลาะดูแถวๆนั้นพรานสิงห์รู้สึกว่าหลังม่านเถาวัลย์นั้นจะต้องเป็นที่อยู่ของมัน และมันจะต้องออกมาทางนี้แน่แต่ตอนนี้เจ้าแสนเองก็ถือปืนเดินไปอีกทางหนึ่งไปตามประสาของมันเพราะว่าผู้เฒ่าสิงห์ได้สอนสรรพวิชาให้มันหมดแล้วและมันก็มีวิชาอาคมขลังพอที่จะคุ้มครองตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะไม่เก่งขนาดพรานผู้เป็นพ่อก็ตามและอีกอย่างปืนของมันก็มีอยู่ในมือมันจึงไม่ได้เกรงกลัวอะไรเมื่อเดินไปสักพักก็พบกับรอยเท้าคนที่ไม่ใส่รองเท้ามันรู้ดีว่ารอยนี้เป็นรอยเท้าของเสือสมิงตนนั้นมันรีบเดินกลับเพื่อจะมาบอกพรานผู้เป็นพ่อแต่ถ้าบัดนี้สมิงร้ายมันซุ่มดูอยู่ที่หลังม่านเถาวัลย์เพื่อรอจังหวะเมื่อพรานสิงห์หันหลังจะเดินกลับมายังห้างมันก็กระโจนออกมาทันทีเสียงโฮกขึ้มกับเสียงป่าแตกดังมา เมื่อหันกลับไปก็ไม่ทันที่จะทำอะไร ร่างของมันปะทะกับร่างของแกถึงกับกระเด็นไป ปืนกับคนกระเด็นไปคนละทาง มันสุดวิสัยจริงๆ ตอนนี้แกเหลือเพียงแต่มีดหมออาคมอยู่เล่มเดียว หลังจากที่พลาดเป้า เจ้าเสือใหญ่วกกลับเข้ามาอีกอย่างรวดเร็ว แล้วกระโจนเข้าใส่แกอีกครั้ง แกเอี้ยวตัวหลบ พร้อมกับจ้วงแทงมีดเข้าไปตรงสีข้างของมัน มีดหลุดจากมือไปกับลำตัวของเสือใหญ่ ตอนนี้พรานสิงห์เหลือแต่มือเปล่าจริงๆ แล้วเจ้าสมิงมันร้องอย่างโกรธเกรี้ยวและเจ็บปวด เมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้ไม่ได้มีอาวุธใดอยู่ในมือแล้ว มันก็ยิ่งคำรามอย่างต้องการจะข่มขวัญ ส่วนเจ้าแสนได้ยินเสียงเสือร้อง แต่ไม่ได้ยินเสียงปืน มันจึงรีบวิ่งมาด้วยความเป็นห่วง เมื่อมาถึงเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าเสือใหญ่กำลังย่อตัวจะกระโจนเข้าใส่พรานสิงห์ มันจึงกระตุกนิ้วที่สอดอยู่ในโก่งไกส่งกระสุนอาคมออกไป เจาะเข้าที่ก้านคอตัดเส้นประสาททันที มันล้มลงไม่ไกลจากพรานเฒ่าสิงห์ที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก แกตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก คิดว่าแกคงตาย เพราะไอ้เสือตัวนี้เป็นแน่ จึงยืนหลับตารอคมเขี้ยวของมัน แต่แล้วเมื่อเสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับเสียงร้องของมัน ก่อนที่จะเงียบไปในที่สุด เหลือเพียงเสียงสำลักเลือดของมันเท่านั้น แต่มันไม่สามารถจะลุกขึ้นได้ เพราะตรงนั้นเป็นศูนย์รวมเส้นประสาท ทำให้มันเป็นอัมพาต ไอ้แสนวิ่งเข้ามาหาพ่อด้วยความตกใจ พ่อ พ่อ เป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บข้าไม่เจ็บตรงไหนหรอกขอบใจมากลูกขอบใจถ้าไม่ได้เอ็งเห็นที่ผ่านสิงอย่างข้าจะสิ้นชื่อสักคราวนี้แหละ <laughs>
แล้วเราจะทำยังไงกันดี จะกลับตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ มันค่ำแล้ว
เราก็ขึ้นบนห้างกันสิวะพรุ่งนี้เราค่อยกลับเข้าหมู่บ้านกัน เดี๋ยวข้าขอทำอะไรหน่อยนะ
แกดึงเอามีดออกมาจากสีข้างของสมิง แล้วกรีดไปที่หนังหน้าผากของมัน เอาหนังออกมาแผ่นเท่าฝ่ามือ แล้วกดคมมีดลงไปที่ลำคอของมัน
ให้มันตายเสียดีกว่าจะได้ไม่ทรมานมาก
แกว่าสองพ่อลูกก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง
ไอ้แสนข้าว่าเอ็งน่ะลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ
ลืมอะไรเหรอพ่อ
ข้าบอกให้เอ็งน่ะเตรียมอะไรมาบ้าง
อ้าว ก็เตรียมลูกกระสุนเสบียงข้าก็เอามาครบแล้วนี่พ่อ ก็ไม่ได้ลืมอะไรแล้วนะ
ปัดเหนียวเลยข้าบอกให้เอ็งติดน้ำเมาของข้ามาด้วยนี่เอ็งลืมใช่ไหม
อ๋อ อ้อใช่สิพ่อข้าลืม
บะนั่นปะไรล่ะเฮ้ยเซ็งจริงๆทุกอย่างได้ดังใจหมดมีแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวชอบขัดใจข้านัก
ฮ่าฮ่าข้าน่ะลองใจพ่อต่างหากเล่ามีหรือว่าคนอย่างข้าน่ะจะลืมเอานี่ดื่มให้สบายใจไปเลยแล้วพรุ่งนี้เราจะได้กลับเข้าหมู่บ้านกันเอาข่าวดีไปบอกกับทุกๆคน
เออแล้วข้าจะบอกทุกคนด้วยว่าที่ไอเสือมันตายน่ะมันตายเพราะฝีมือของเองไม่ใช่ฝีมือของข้าเอากินเหล้าเป็นเพื่อนพ่อทีสิวะ
พูดหลังจากรินเหล้าให้เจ้าที่แล้วแกก็เทใส่ปากตัวเองก่อนที่จะส่งจอกเล็กให้กับลูกชายโอ้ยพ่อข้าบอกว่าข้าไม่กินเกิดมาข้าก็กินที่ไหนเล่าแล้วข้าก็ไม่อยากจะกินด้วย
เอ็งเป็นพรานเป็นลูกข้าเป็นลูกศิษย์ของข้าเอ็งอย่าเสียมารยาทสิวะ
ฮะอย่างเนี้ยน่ะเหรอพ่อแก้วเดียวจริงๆนะ
เออแก้วเดียวก็แก้วเดียวสิ
มันรับแก้วจากพ่อแล้วกั้นใจสาดมันลงคอก่อนที่จะทำหน้าเหยเกสลัดหัวไปมาอย่างขนลุกขนพองไม่นานมันก็หงายท้องหลับไปอย่างง่ายดาย